สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะที่เรียนวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูสุทธิดาเขาน้อยนะคะ เทอมนี้เป็นเทอมที่สองแล้วที่เราเจอกันนะคะ เรามาดูเนื้อหาในเทอมที่สองกันเลยว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนี้มีเนื้อหาอะไรบ้าง มีการเตรียมความพร้อมก่อนรู้จักสมการ มีสมการและคำตอบของสมการ มีการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว และมีโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อหาในบทที่หนึ่งที่เราจะเรียนนะคะ ซึ่งในคาบนี้ครูจะแนะนำเนื้อหาก่อนเนาะ ต่อไปมาดูเนื้อหาในบทที่สองกันเลย บทที่สองก็คืออัตราส่วนสัดส่วนและร้อยละนะคะ มีเนื้อหาอะไรบ้าง เนื้อหาประกอบไปด้วยอัตราส่วน สัดส่วน ร้อยละ และบทประยุกต์นะคะ ไม่ยากเลยเด็กๆ เดี๋ยวเราเจอกัน มาดูบทที่สามกันเลย บทที่สามเรื่องกราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้นนะคะ กราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้นมีเรื่องอะไรบ้าง คู่อันดับและกราฟของคู่อันดับ กราฟและการนำไปใช้ ความสัมพันธ์เชิงเส้นนะคะ สามหัวข้อ ต่อไปบทสุดท้ายบทที่สี่ บทที่สี่เรื่องสถิติ สถิติมีเนื้อหาอะไรบ้าง คำถามทางสถิติ การเก็บรวบรวมข้อมูล การนำเสนอข้อมูลและการแปลความหมายข้อมูล นี่คือสี่เรื่อง สี่บทที่เราจะเรียนในเทอมนี้ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาในบทที่หนึ่งกันเลยนะคะ ในบทที่หนึ่งนะคะ คาบแรกนะ คุณครูจะให้นักเรียนเอาสมุดขึ้นมาเป็นสมุดเล่มเดิม ที่เราเรียนในเทอมที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาเขียนหน้าปกนะเขียนหน้าปกก็คือเขียนขั้นนะคะ เขียนขั้น พอเราพอสมมุติว่าหน้าสุดท้ายถึงหน้าหน้าไหนนะคะ เราเอาหน้าเปล่ามาขั้น แล้วเราก็เขียนหน้าปกเหมือนเทอมที่หนึ่งก็คือโรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์นะคะ ชื่อวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูสุทธิดาเขาน้อยนะคะ แต่ว่าภาคเรียนในบรรทัดสุดท้ายเราเขียนว่าภาคเรียนที่สองปีการศึกษาสองห้าหกสี่เนาะอ่ะทีนี้นักเรียนก็เขียนเปิดไปในสมุดนะคะ หน้าแรกนะคะ ใครที่มีหนังสือที่ครูแจกแล้วเทอมหนึ่งนะคะ หนังสือจะอยู่หน้าหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเออโทษที หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะคะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นี่คือหน้าที่เราจะต้องเปิด เปิดหนังสือหน้านี้แล้วนักเรียนเขียนเลยค่ะ นักเรียนเขียนว่าบทที่หนึ่งเขียนลงสมุดนะคะ เขียนลงสมุดว่าบท ที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว นักเรียนเขียนตามนี้นะคะ ขีดเส้นใต้ เปิดหนังสือไปหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเด็กๆเปิดได้ยังคะ โอเค เมื่อเปิดแล้วนะคะ เขียนว่าบทที่หนึ่งสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว จากนั้นเด็กๆเขียน ผังสาระการเรียนรู้นะคะ ผังสาระการเรียนรู้ จากนั้นนักเรียนเขียนตัวนี้หมดเลย ที่ครูกรอบสีน้ำเงินนี้นะคะ เป็นผังสาระการเรียนรู้ของเรื่องสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อหาอะไรบ้าง ก็มี ประโยคภาษาและประโยคสัญลักษณ์ มีคำตอบของสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว และการแก้สมการ การแก้สมการมีสมบัติการเท่ากัน มีโจทย์สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ นักเรียนเขียนแผนผังตัวนี้ตามตามรูปแบบในหนังสือเขียนลงสมุดนะคะ เพื่อยังไงคะ ฝึกทักษะการเขียนจะได้ไม่ลืมทักษะการเขียนด้วย และการที่เราอ่านและเราเขียนทำซ้ำๆ จะเป็นการให้เราจำนะคะว่าในหัวข้อนี้เราเรียนเรื่องอะไรบ้าง จากนั้นนักเรียนเขียนตัวชี้วัดนะคะ นักเรียนเขียนตัวชี้วัด เขียนตัวชี้วัดตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนตรงนี้นะคะ ตัวชี้วัดในบทนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจและใช้สมบัติของการเท่ากัน และสมบัติของจำนวนเพื่อวิเคราะห์และแก้ปัญหา โดยใช้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ นี่คือตัวชี้วัดก็คือเมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้ จบแล้วนักเรียนจะต้องมีการเข้าใจและใช้สมบัติของการเท่ากันและสมบัติของจำนวนเพื่อวิเคราะห์และแก้ปัญหา โดยใช้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวได้นั่นเอง เอาละในคาบแรก ครูจะให้นักเรียนมีงานเพียงเท่านี้นะคะ คืออะไรบ้าง หนึ่ง เอาสมุดของเทอมหนึ่งนะคะ สมุดของเทอมหนึ่งมาเขียนหน้าปก เป็นเทอมสอง สอง เปิดหนังสือที่ครูแจกไปในเทอมหนึ่งในหน้าหนึ่งร้อย หน้าเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะคะ จะเจอ เจอเจอตรงนี้นะคะ แต่ให้นักเรียนเปลี่ยนว่าบทที่หนึ่งสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว จากนั้นเขียนแผนผังสาระการเรียนรู้ และเขียนตัวชี้วัด นี่คืองานในคาบแรก นะคะ คิดว่าไม่ยากและก็ไม่มากเกินไปนะคะ คุณครูสุทธิดา สไตล์ครูก็คือให้งานไม่ยาก และก็ไม่มาก แล้วก็งานก็ไม่เกิดความเครียด เพราะครูอธิบายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันในคาบต่อไปนะคะ สำหรับคาบนี้ สวัสดีค่ะ เด็กๆ